สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถยันม่าสามสิบเก้าแรงมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ สภาพเดิมๆนะครับครับผานหน้ายัง ขาวโบ๊ะเลยนะครับ ใส่ท่อซิ่งให้ด้วยครับ ราคาไม่แพงครับมีผานหน้ากับผานหลังนะทะเบียนพร้อมครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับครับสี่ล้อยังเดิมนะครับนะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ครับ ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรก มีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทครับคันนี้ครับ รถราคาไม่แพงแต่สภาพสวยลองขับดูครับสตาร์ทแล้วขับดู ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับครับติดง่ายครับ ใบมีดหน้าไวครับ ไปเลย สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจ มาไม่ได้โอนมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับนะวันนี้ผมมารีวิวที่ ในอ่าอู่ในบ้านนะครับ ที่บ้านครับ วันนี้มารีวิวที่บ้าน ก็คือไม่ได้รีวิวมานาน ไม่ค่อยสบายครับ นี่ครับ เห็นมีแต่ให้ลูกน้องลงวันนี้ พอดีพอได้พอดีก็เลยผมเลยมาลงเองครับ โอเคทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับมีผานหลังให้หนึ่งพวงนะส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ